ทำไมขึ้นได้ล่ะครับ
ปล่อยเลย
แล้วใครบอกให้ขึ้นเอาขาลงมาเอาขาลง
ปล่อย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 ก่อน ปล่อยก่อน เดินไปลูกเดินไปด้านนี้ น้องบุ๊กเดินไปด้านนี้เร็ว
แล้วใครบอกให้ขึ้นครับ
มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว ปล่อยให้ยืนก่อน
วันนั้นก็ขึ้นอย่างนี้ลงไม่ได้
ปล่อยให้ยืนก่อน
แล้วก็ไม่จำนะ
ปล่อยให้ยืนก่อน
ครับเรียกทำไม
ปล่อยให้ยืนก่อน ปล่อยให้ยืนอย่างนี้มา
ไหนเอาขายื่นเร็วเอาขายื่นเอาขายื่นไป
บีน่าถอยมา เอาถ้าเกิดน้องเจอปัญหาอย่างนี้น้องจะแก้ยังไงลูก ฮะ เอาลงให้ได้มาเอาลงเห็นไหม ลง ป้าเอาหมอนรับไว้ให้แล้ว